อย่าไปไล่เขา เขาจะจิกนั่นน่ะ อาโน ไม่เอา ที่ใส่อยู่นู่น ที่ตักอยู่นู่น ไม่ใช่อันนี้ นู่นน่ะ เห็นไหม เออ ไปเอาที่ตักมา เอาที่ตักมา เห็นไหม มันขู่แล้วนั่น <laughs> กลัวเหรอ นั่นแหมที่ตักแหม ตักอาหารแหม เห็นไหม ไปเอาที่ตักมา เห็นไหมน่ะ ที่ตักอะอยู่ตรงโต๊ะนั่นน่ะ เออ ไปเอาที่ตักมา <laughs> มันขู่หนูเหรอเมื่อกี้ เมื่อกี้มันขู่หนูเหรอ มันขู่หนูเหรอ ไปเอามา ตักอาหารเร็วๆ เห็นไหมน่ะ นี่ไง นี่ไง กัด กัดดีๆ กัดดีๆ กิน กิน กินแค่ตรงปลายมันนิดเดียว นี่ มาให้ดู ไม่เอาหมดนะ กัดนิดเดียว เดี๋ยวลุงหาให้ใหม่ อ่อนๆ ไม่ กัด กัด กัดให้มันขาดสิ อึ๊บ เออ เคี้ยวสิ <laughs> เคี้ยว อร่อย